มา ชู ไม้ กระจก พลาสติก อลูมิเนียม แล้วก็กระจก มีกี่อย่างนะ ห้าอย่าง ห้าอย่าง แล้วเราตั้งสมมติฐานว่าอะไรคะ ว่าวัสดุไหนมีความแข็งมากที่สุด เราจะมาตรวจสอบสมมติฐานกันโดยเอาอะไรคะ เอากระจกขูดสี่วัสดุที่เหลือก็คือขูดไม้ ขูดอะไร อลูมิเนียม โลหะ แล้วก็ขูดพลาสติก ลองขูดดูซิว่า มันเกิดรอยไหม ว่าไม้เกิดรอย เอากระจกเกิด กระจกขูดแล้วพบว่า ไม้เกิดรอยไหมคะ ไหนดูซิ ขูดอีก แล้วก็เอามาขูด เอากระจกขูดพลาสติกสิลูก เอาวางตรงนี้จะได้เห็น เกิดรอยไหม แล้วก็เอาขูดโลหะสิคะ ขูดเงินนักเรียนซิ เหรียญบาทนักเรียนซิ ขูดจานดิ ขูดจาน ขูดจานเป็นรอยไหม
เป็นค่ะ
ไหนคะ
นะครับ
โอเค ขูดไม้ก็เป็นรอย แล้วจากนั้น อันนี้กลุ่มนี้เป็นรอยไหม กระจกขูดแผ่นพลาสติกใสเป็นรอยไหมคะ อานานาลองขูด ขูดดูเมย์ดูสิ นี่ พี่มาร์ท แล้วขูดไม้ ขูดไม้นี่สิ อันนี้ขูดไม้นี่ ขูดไม้นี่สิคะ ขูดเลย แผ่นหลัง เป็นรอยไหม เป็น เกิดรอยใช่ไหมคะ นักเรียนลองกลับกัน นักเรียนลองเอาไม้ เอาพลาสติก เอาโลหะ อลูมิเนียมขูดกระจกสิ แล้วกระจกเป็นรอยไหม เป็นรอยไหมน้อยจัง ลองเอากระจกขูดขีดสิ ลองเอาพลาสติกกับน้องลีโอขูดให้ครูเมย์ดูใหม่ ไม่เกิดรอยไหม กระจกเกิดรอยไหมคะ เหรียญขูดกระจกยังลูก ขูดยัง ไม่เป็นรอย ดูใกล้ๆ สรุปว่าเป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ไหม เป็นไหมคะ สมมติฐานตั้งไว้ว่าวัสดุไหนแข็งที่สุด กระจกแข็งที่สุด วัสดุไหนที่มันแข็งมันจะเกิดรอยไหม เมื่อถูกการขูดขีดจะไม่เกิดรอย ใช่ไหมคะ เมื่อเราทดสอบขูดอะไรคะขูดขีด5วัสดุ5ชนิดเนี่ยพบว่ากระจกอะไรนะคะ กระจกขูดอะไรเป็นรอยหมดเลยขูดเหล็กขูดอะไร ขูดอะไรอีก ไม้ขูดพลาสติกเป็นรอยหมดเลยก็พบว่าเป็นไปตามสมมติฐานที่เราตั้งไว้ไหม สมมติฐานที่เราตั้งไว้คืออะไร โอเคนะคะแล้วเราลงมาเป็นอะไรคะ เหล็กแล้วก็อลูมิเนียมแล้วก็ แล้วก็ไม้โอเคทดลองมีอะไรบ้างคะที่ทำให้หลอดไฟสว่างวัสดุชนิดไหนบ้าง
ทองแดงอลูมิเนียมเหล็ก
แล้วก็ พวกนี้ทำให้หลอดไฟสว่างใช่ไหมคะสามวัสดุนี้มีทองแดงเหล็กอลูมิเนียมเป็นอะไรคะเขาเรียกว่าอะไรทำให้หลอดไฟสว่างเรียกว่าอะไร
การนำไฟฟ้า
เป็นการนำไฟฟ้าเป็นตัวนำไฟ ทำให้หลอดไฟสว่างเรียกว่าเป็นตัวนำไฟ แล้วก็ วัสดุชนิดไหนที่ไม่ทำให้หลอดไฟสว่าง
ไม้
แท่งแก้วแล้วก็อะไรคะ พลาสติก สามวัสดุนี้คือเรียกว่าอะไรคะเป็นอะไรคะ
ฉนวนไฟฟ้า
ไม่ทำให้หลอดไฟสว่างใช่ไหมคะไม่ได้เป็นตัวนำไฟฟ้าเนาะโอเค โอเคค่ะ
ไม่ได้หนีบอะไรแต่ติด
ไหมคะ ยืดหยุ่นแล้วก็เวลาเราปล่อยทำไมคะกลับคืนสู่สภาพ เดิมแสดงว่าเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นไหมคะ เป็น
ไปค่ะ
ไปยัง เราจะมาทดสอบเชือกฟางก่อนนะคะแล้วค่อยทดสอบสายแม็กเชือกฟางครูเมย์ใช้แทนอะไรคะเส้นเอ็นอะไร แล้วก็สายแม็กครูเมย์ใช้แทนอะไรคะ เราจะมาทดสอบเราจะใช้ไฟฉาย6ก้อนอันดับแรกเราใส่ตรงที่ ถุงหิ้วเรามัดถุงหูหิ้วติดกับเส้นเชือกฟางก่อนใช่ไหมคะแล้วเรามาทดสอบความยืดหยุ่นระหว่างเชือกฟางกับเส้นเอ็นไนลอนเวลามาทำอะไรคะแบกรับวัสดุอันดับแรกใส่ไฟฉายกี่ก้อน1ก้อน1ก้อนใช่ไหมคะแล้วก็ให้วัดระยะเวลา30นาทีแล้วก็มาเช็คว่าเอาไม้บรรทัดขอยืมไม้บรรทัดหน่อยเช็ค ว่าผ่านไป30นาทีเช็คว่า1ก้อนเนี่ยความยาว จะได้เท่าไหร่ซึ่งก่อนเราใส่วัสดุเราใช้กี่เซน กี่เซน10เซนใช่ไหมคะใช้10เซนแล้วเราจะมาวัดดูว่าเมื่อเราเอาวัสดุใส่30นาทีแรกใส่1ก้อน1ก้อนแล้วก็30นาทีผ่านไปก็มาเช็คดูว่ามันยาวเพิ่มกี่เซนใส่ทั้งแล้วก็ใส่เพิ่มเมื่อผ่าน30นาทีแรกไปเสร็จแล้วก็ใส่เพิ่มก้อนที่ 2ใช่ไหมคะก้อนที่2ก็จะวัดประมาณ15นาทีใช่ไหมคะ15นาทีแล้วก็10นาทีใส่ก้อนที่3 10นาที แล้วก็ใส่ก้อนที่4แล้วก็ใส่ก้อนที่5ไปเรื่อยๆอ่ะก้อนแรกใช้เวลา30นาทีแล้วก็ก้อนที่2ก็เอาเป็น20นาทีก้อนที่3เป็น15นาทีก้อนที่4เป็น10นาทีแล้วก้อนที่5กับที่6เป็น5นาทีนะคะสังเกตจากนั้นเมื่อวัดเชือกฟางเสร็จทั้งหมด6ก้อนเสร็จใช่ไหมคะก็เปลี่ยนหูหิ้วมาเป็นวัดมันที่เชือกอะไร สายแมสแทนแล้วก็ทำไมคะวัดความยาวสายแมส6ก้อนเหมือนเดิมเริ่มจากระยะเวลาก้อนที่1เท่าไหร่30นาทีก้อนที่2 20ก้อนที่3 15ก้อนที่4 10ก้อนที่5กับที่6อย่างละ5นาทีโอเคไหมคะแล้วก็บันทึกผลนะเริ่มจากเชือกฟางก่อนนะคะ แล้วบันทึกผล ทองแดงติดแดง ได้ยัง ได้ยัง ทำไมดับ เอาที่ดับ ไอ้แม่มันอยู่กลุ่ม ทำไมดับ ไหนอยู่ไอ้ก็บันทึกผลสิเอาของไอ้มาบันทึกสิ ไม่ทองแดงไม่ทำไมทองแดงไม่
ไม่ไอ้นั้นมัน ใส่ลองดูนี่ดิ เนี่ยไอ้ทองดำ แป๊บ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  ไม้ไม่หยดเลย
บันทึกผลด้วยค่ะ บันทึกผล อันไหนเป็นอันดับแรกคะ
ลองก็ไป
เสร็จยังคะกลุ่มนี้ได้ยังไงมีทองแดงกี่หยด ทองแดงกี่หยดคะ ทองแดงกี่หยดคะ เท่าไหร่อะไรหยดก่อนกันคะ ทองแดงกี่หยด กี่หยดคะ กี่หยดคะ แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เหล็กเท่าไหร่ สี่หยดใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอะไร แล้วต่อไปเป็นแก้วกับไม้อย่างเท่าไหร่ โอเคก็บันทึก ผลนะคะเดี๋ยวเราสรุปผลการทดลอง กลุ่มนี้ได้ใช่ไหมจดได้ใช่ไหมทองแดงเท่าไหร่ทองแดงเยอะสุดใช่ไหมทองแดงเท่าไหร่ กี่หยดคะ ทองแดงกี่หยด10เท่าไหร่นะ10หรือ4 10แล้วต่อแล้วอันเหล็กเท่าไหร่อันอื่นเท่าไหร่ เหล็ก5อลูมิเนียมมาอลูมิเนียมก็5แล้วก็ต่อไปเป็นอะไรคะ ต่อไปเป็นอะไรไม้เท่าไหร่คะตรงนี้ไงคะ ไม้ก็ ไม้เท่าไหร่ ไม้เท่าไหร่ ไม้เท่าไหร่4 4แล้วก็แก้วเท่าไหร่ ฮะแก้วเท่าไหร่ แก้วทำไมแก้วต้องทำไมแก้วเท่าไหร่5การเขียนเลย เอากลุ่มนี้เสร็จยัง สรุปทองแดงได้กี่หยด ทองแดงได้กี่หยด ได้กี่หยดทองแดง ทองแดงได้กี่หยด 4หยดแล้วต่อไปเลยคะเหล็กเท่าไหร่ แล้วก็อะไรอีกเนื้อเท่าไหร่ แล้วต่อไปเป็นอะไร นะคะ ไม้เท่าไหร่ แก้วเท่าไหร่ แก้วสี่จดเลย จากนั้น เราจะมาทดสอบ ทดสอบโดยการใช้ ทดสอบต่อนะคะใช้ดินน้ำมันเราปั้นดินน้ำมัน ปั้นดินน้ำมันตรงติดตรงปลายแท่งของอะไรคะของวัสดุที่เราทดสอบปั้นเป็น5ก้อนก้อนละ1แท่งละ1ก้อน เดี๋ยวค่ะหม้อน้ำร้อนอยู่เนี่ยปั้นดินน้ำมันเลย แล้วดูว่าดินน้ำมันปลายเหล็ก บัตรภาพที่ครูเมย์ให้เนี่ยบัตรภาพครูเมย์จะบัตรภาพที่ให้เนี่ยแยกเป็นกลุ่มและยังช่วยกันครูเมย์จับเวลา5 นาทีนานไป2 นาทีครึ่ง3 นาทีเอา3 นาทีให้ยังช่วยกันจับคู่ บัตรภาพเนี่ยตัวไหนเป็นตัวนำความร้อนก็มาติดตรงนี้6ช่องและตัวไหนเป็นฉนวนความร้อนก็มาตรงนี้6ช่องนะคะมันจะแยกกันระหว่างฉนวนความร้อนกับตัวนำความร้อนกลุ่มไหนเสร็จก่อนยกมือขึ้นก่อนนะคะ นะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกัน ช่วยกันแม่ ช่วยกัน เห็นไหมล่ะเอาไว้ตรงนั้นมันจะร่วงให้มือไม่เก่งเลย ช่วยกันเร็วเดี๋ยวกูจะจับเวลาอย่าเทออกก่อนแล้วกูจะจับเวลาแป๊บนึง อย่าเพิ่งเล่นเอาออกมาจากถุงก่อนแล้วกูจะจับเวลา เอาหม้อต้มยาสิ เอาออกก่อนอย่าเพิ่งเอาออกไอ้แป้งมาช่วยเอาไว้ตรงกลางนี่ด้วยกันดีคะไว้ตรงกลาง ตอนนี้เวลา 13:48 ถ้า ให้3 นาทีก็ต้องเวลา 13:51 นะ พร้อมยัง หมดเวลา 13:51 ให้3 นาทีพร้อมยังคะ พร้อมยัง พร้อมยังคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ1 2 3เริ่ม3 นาทีนะคะ เอาให้ถูกนะอ่านหัวข้อก่อนนะ มันจะมีอีกแผ่นหนึ่งเป็นตัวนำความร้อนอีกแผ่นหนึ่งเป็นฉนวนความร้อนนะคะ
ฉนวนความร้อน
ช่วยกัน กลุ่มไหนเสร็จแล้วหกภาพไปนะ กลุ่มไหนเสร็จแล้วไอ้แป้งเมื่อกี้แป้งยกมือก่อนใช่ไหม ฟีเล็กเองจุดแล้วไม่ได้อลูมิเนียมหยดก่อนหยดเยอะสุดกลุ่มพระใสใช่ไหมคะพระใสอลูมิเนียมหยดเท่าไหร่ได้กี่หยด10 หยดใช่ไหมกลุ่ม9ได้อะไร ทองแดงกี่หยด 5หยดไอแป้งหอมเท่าไหร่ แป้งหอมไม่ได้อลูมิเนียมเนาะอลูมิเนียมกี่หยด6หยดใช่ไหมคะอลูมิเนียมกับทองแดงไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเมื่อวัสดุได้รับความร้อนเพราะว่ามันทำไมฟังอลูมิเนียมกับทองแดงไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อวัสดุได้ความร้อนเพราะมันอะไรคะมันทนความ ร้อนแต่เหล็กแท่งแก้วไม้เกิดการหลอมเหลวเพราะมันทำไม ไม่ ทนความร้อนไม่นำความร้อนเป็นฉนวนความร้อนใช่ไหมคะ มาลูก นักเรียนก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าจะเลือกวัสดุชนิดไหนที่ทำภาชนะหุงต้มมาร์ค จะเลือกวัสดุชนิดไหนทำภาชนะหุงต้มดี5ชนิดที่เราทดสอบไปเนี่ย ทองแดงเลือกอะไรครับอลูมิเนียม กับทองแดง เพราะว่ามันทำไมคะ เป็นวัสดุที่ทำไม ที่กลุ่มโลหะที่ทำไมเป็นวัสดุที่ทำไมคะ ทนความร้อนได้ดีอย่างเช่นไม่ควรเลือกอะไรไม่ควรเลือกพลาสติกแล้วก็ ไม้ใช่ไหมคะเพราะมันทนความร้อนไหม ไม่ทนความร้อน หยดเทียนไปแท่งแก้วกับไม้มาทำไมคะหยดทำไม หยดช้าไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะทำไมคะมันไม่นำความร้อนเนาะ มันไม่นำความร้อนนะคะ มาดูดีกว่า มาสรุป การนำความร้อนนะคะเรียน ดูบนจอนะคะเดี๋ยวเรามาการนำความร้อนเป็นสมบัตินะคะเป็นสมบัติที่มีพลังงานความร้อนสามารถถ่ายโอนจากอะไร คะ สามารถถ่ายโอนจาก ผ่านวัสดุโดยบริเวณที่อุณหภูมิ สูงไปอุณหภูมิต่ำไปยังที่อุณหภูมิต่ำใช่ไหมคะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการนำความร้อนเป็นอะไรอ่านเป็นสมบัติที่มีพลังงานความร้อนสามารถทำไมคะถ่ายโอนผ่านวัสดุได้อะไร